ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง Google Meet และ Google Classroom เนื่องจากเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ครูและนักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมีปฏิสัมพันธ์กันได้ใกล้เคียงกับการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนิดนึงเนาะเด็กๆปกติแล้วเราชอบดูการ์ตูนกันไหม
ดูค่ะ
ดูค่ะ ชอบค่ะ
ดูเรื่องอะไรดูเรื่องอะไรกันบ้าง
โดเรมอน
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนอะไรนะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะลงทัณฑ์แกเองใช่ไหม อ่ะโอเคทีนี้นะคะคิดว่าพวกเราอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะต้องเคยแบบดูการ์ตูนมาแบบตั้งแต่เด็กน้อยหรือว่าตอนเนี้ยค่ะเยาวรุ่นอย่างพวกเราก็อาจจะยังแบบดูการ์ตูนติดตามการ์ตูนอยู่นะคะทีนี้ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยค่ะ ครูคิดว่าพวกเราอ่ะน่าจะมีตัวการ์ตูนผ่านมาในชีวิตหลายตัวแล้วมันก็จะต้องมีสักตัวหนึ่งที่คิดว่าแบบเอ้ยประทับใจหรือมีสักตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตัวการ์ตูนตัวเนี้ย มีความคล้ายเราตัวการ์ตูนตัวนี้คล้ายเราบ้างในบางอย่างนะคะทีนี้วันนี้ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนครูจะให้พวกเราลองดูซิว่าตั้งแต่เด็กมาจนตอนนี้การ์ตูนที่ดูมาแต่ละเรื่องเนี่ยค่ะ คิดว่าการ์ตูนตัวไหนที่บ่งบอกความเป็นเราได้ดีที่สุดคิดว่าเราคล้ายกับตัวการ์ตูนตัวไหนมากที่สุดเนาะ อ่ะให้เวลาคิด3 วินาที 3 2 1ไป อ่ะมีใครนึกออกหรือยัง มีใครนึกออกหรือยัง
โอเคงั้นหนูนึกออกแล้วงั้นหนูตอบก่อนก็ได้
โอเคเริ่มจากกวินพัฒน์กวินพัฒน์คิดว่าตัวละครตัวไหนที่เหมือนเราที่สุดคะ
ค่ะสำหรับหนูเนี่ยหนูนึกว่ามิสเตอร์บีนหน้าคล้ายหนูมากที่สุดเพราะว่ามีฝ่ายจุดเดียวกันแล้วก็ตามลักษณะนิสัยอ่ะเขาเป็นคนที่เบอเบอเออเออเขาทำตัวตลกอะไรเงี้ยเหมือนหนูเลยที่แบบชอบทำตัวตลกแบบว่าเป็นแบบ จิตใจอยู่แล้วแล้วก็ชอบไม่เอาปากกาไปโรงเรียนแบบทำตัวเด๋อๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบยืม ปากกาเพื่อนเป็นประจำอะไรอย่างนี้
ชอบขี้หลงขี้ลืมเหมือนมิสเตอร์บีนอย่างนี้เหรอแล้วก็เป็นคนตลกเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคะเราบอกว่าหน้าเราคล้ายมิสเตอร์บีนด้วย ไหนลองเอามาเทียบดูสิ อ่ะโอเคคล้ายอยู่
เฮ้ยไปไหนอะ คล้ายมาก
จ้า อ่ะคนต่อไปค่ะ
โอเคหนูคิดออกแล้วค่ะ ก็คือหนูเป็นคนที่ชอบดูเจ้าหญิงดิสนีย์แล้วก็แบบดิสนีย์เยอะมากหนูก็เลยชอบเจ้าหญิง องค์นี้แล้วก็คิดว่าแบบเขาค่อนข้างมีความเหมือนกับหนูก็คือคนนี้ นี่ ก็คืออันนาแล้วก็อันนาเป็นคนที่แบบมีความสดใสร่าเริงมีแบบ energy พลังบวกแบบอยู่ตลอดเวลาก็ใครอยู่ก็จะมีความแบบ สดใส ชวนทุกคนออกไปเล่นด้วยกันอะไรแบบนี้แล้วก็แบบ ภาคแรกอ่ะน้องจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากอยู่ในบ้านก็เหมือนหนูตอนนี้ที่ไม่ค่อยอยากอยู่ในบ้านเท่าไหร่แต่ว่าออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ
อ่าโอเคในจังชอบแอนนาเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนะคะวิดีโอก็มาแบบจัดเต็มมาก เนาะเราบอกว่าแอนนาเหมือนเราที่สดใสร่าเริงใช่ไหมอันนี้ครูเห็นด้วยเห็นในจังแล้วแบบว่าชีวิตสดใสโลกสดใสมากนะคะแล้วก็น่าจะเป็นคนชอบท่องเที่ยวเนาะเหมือนกันนะคะอ่ะถัดไป มีใครนึกออกอีกบ้าง
เราให้ทิติรัตน์พูดก่อน
โอเค เหมือนจะตอบเนาะแต่โยนให้เพื่อนทิติรัตน์เชิญค่ะ
ค่ะตามจริงไม่ได้คล้ายแต่ว่าชอบตัวละครตัวนี้ที่สุดค่ะ
ตัวละครตัวนี้ก็คือ
ก็ ชอบเดคิซุงิในโดเรมอนค่ะ
เดคิซุงิ
ที่หล่อๆแล้วก็ฉลาดที่สุดในสายชั้น ใช่
อาจจะเหมือนเราหรือเปล่าฉลาดที่สุดในสายชั้น
ชอบชอบ ใช่ ไม่ไม่อันนั้นไม่เหมือนเลยค่ะอันนั้นตรงข้ามค่อนข้างตรงข้ามพอสมควร
ค่ะโอเค
ค่ะ
ต่อไปค่ะปันปัน เหลือขอปันปันอีกสักหนึ่งคนแล้วกัน คิดว่าตัวละครตัวไหน
เราคิดว่าเราเหมือนเทเลทับบี้ตัวนี้ตัวสีแดง
ชื่อ
เพราะว่าเป็นตัวที่ตัวเล็กที่สุดในกลุ่มแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเด็กที่สุดในกลุ่มแบบคล้ายๆกับเราแล้วก็แบบจะชอบเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้
แสดงว่าปันปันชอบเล่นของเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นด้วยปันปันดูแบบว่าดูมีความเป็นเด็กเนาะอยู่ในตัวมีความสดใสอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่ะสรุปคำตอบที่เราตอบมามีตัวละครตัวไหนบ้างนะ มีเนจังเนจังบอกว่าเนจังเหมือนอันนาใช่ไหมคะ ฟ้าครามเนาะฟ้าครามเหมือนเดคิซุงิ ท็อปท็อปเหมือนมิสเตอร์บีนเนาะแล้วก็ปันปันนะคะเหมือนพ่อใช่ไหมอ่ะทีนี้ครูจะให้เราดูสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะใครเหมือนตัวละครตัวไหนใครเหมือนตัวละครตัวไหนสังเกตว่าจะมีคำเชื่อมอยู่หนึ่งคำก็คือคำว่าเหมือนแล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะมีลักษณะบางอย่างร่วมกับตัวการ์ตูนที่เราบอกว่าเหมือนเรานะคะทีนี้มันก็จะสอดคล้องกับบทเรียนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะเราจะพูดถึง กลวิธีการเขียนอย่างหนึ่งนะคะกลวิธีการใช้ภาษาในภาษาไทยที่มีการเปรียบเทียบ นะคะแล้วก็เปรียบเทียบเพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจน อ่ะอย่างเปรียบเทียบ ปันปันเหมือนโพใช่ไหมคะก็จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนว่ามีความเป็นเด็กยังไงชอบเล่นของเล่นยังไงประมาณนี้ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องภาพพจน์นั่นเองเนาะ และไหนๆนะคะเราก็มาในธีมของตัวการ์ตูนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะพาพวกเรานะคะมาถอดบทเรียนกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เราน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเรื่องนั้นก็คือ ถึงตัวจะเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือ
โคนัน
โคนัน
วันนี้ครูจะพาพวกเรามาดูโคนันตอนพิเศษ เป็นตอนถอดรหัสคดีปริศนาตอนภาพพจน์นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้เป็นแค่นักเรียนมัธยมธรรมดาแล้ว แต่เราจะเข้ามาอยู่ในแก๊งนักสืบมาช่วยโคนันช่วยตำรวจนะคะ ค้นหาคนร้าย มาดูกันซิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วพวกเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง แน่นอนว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าโคนันเนี่ยขึ้นชื่อมากว่าแบบจะไปที่ไหนก็มีคนตายนะคะมีคดีให้สืบสวนสอบสวนอยู่ตลอดเวลาครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะในห้องปิดตายห้องนี้ ไปพบศพของผู้ชายคนหนึ่งเข้านะคะโดนมัดตัวเลยแล้วก็มีเลือดกองท่วมเลยนะคะเป็นคดีฆาตกรรมหนึ่งคดี ทีนี้ก็จะต้องมาค้นหากันแล้วว่าในคดีฆาตกรรมคดีนี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คนร้ายเนี่ยที่ฆ่าผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่นะคะ ด้วยเลือดนักสืบของโคนันค่ะหลังจากที่ทุกคนแบบเคลื่อนย้ายศพไปสอบสวนสืบสวนนู่นนี่นั่นนะคะโคนันก็แอบเข้ามาหาเบาะแสในห้องค่ะแล้วก็พบกับสิ่งสิ่งหนึ่งเข้า เราคิดว่าในกระดาษแผ่นนี้ที่โคนันเจอน่าจะเป็นอะไรเอ่ย
มันคือเบาะแสค่ะ
เบาะแสค่ะถูกต้องนะคะเบาะแสที่เจอนะคะเป็นเบาะแสที่คนร้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าแอบทำหล่นไว้หรืออะไรยังไงนะคะในกระดาษใบนี้มีข้อความที่น่าจะเป็นเบาะแสได้อยู่ว่า ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา คนร้ายอาจจะชอบเคลียร์หรือเปล่านะคะเรามาดูกันว่าเบาะแสอันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับคนร้ายยังไงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเนาะ ค่ะแล้วก็ในขณะที่โคนันไปพบเบาะแสใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามค้นหาสืบสวนดูว่าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวกับฆาตกรเนี่ยมีใครบ้างมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะปรากฏว่าไปเจอผู้ต้องสงสัยมาทั้งหมด8คนด้วยกันหนึ่งใน8คนนี้ค่ะเด็กๆมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงเป็นคนร้ายตัวจริงนะคะ ทีนี้พอมีผู้ต้องสงสัยมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องสอบสวนใช่ไหมผู้ต้องสงสัยทั้ง8คนปกติแล้วตำรวจสอบสวนคนร้ายยังไงคะเด็กๆ
ตรวจสอบเวลาที่เกิดเหตุค่ะว่าอยู่คนนั้นเขาอยู่ในเวลาที่เกิดเหตุไหม
ตรวจสอบเวลาที่เกิดเหตุแล้วก็มีการเขาเรียกว่าสอบปากคำใช่ไหมมานั่งคุยกันว่าแบบตอนนั้นทำอะไรนู่นนี่นั่นเนาะแต่ทีนี้ค่ะจากคำให้การจากการสืบสวนปรากฏว่าคนร้ายทั้ง8คนเนี่ยค่อนข้างจะแบบ create นิดนึงถามอะไรไปบางครั้งก็ตอบไม่ได้ตรงคำถามนะคะแต่ว่าจะตอบมาเป็นข้อความ ซึ่งแต่ละคนนะคะจะมีคำให้การมาเป็นข้อความแต่ละชุดแต่ละชุดใช่ไหมซึ่งแต่ละชุดก็จะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันคือคนร้ายแต่ละคนจะให้การด้วยชุดข้อความที่เป็นภาพพจน์ชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันนะคะหน้าที่ของพวกเราค่ะก็คือเราจะต้องมาช่วยโคนันแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจวิเคราะห์ว่าเอ๊ะใน ข้อความที่ให้มาแต่ละคนแต่ละคนนะคะเขาให้ข้อความให้ปากคำมาเป็น โวหารภาพพจน์ประเภทไหนบ้างเพื่อเอาไปเทียบเคียงกับเบาะแสเมื่อกี้เนาะมาถึงผู้ต้องสงสัยคนที่7ค่ะผู้ต้องสงสัยคนที่7แล้วเนาะมาดูคำให้การของเขาว่าเขาให้การว่ายังไงแล้วก็เป็นโวหารภาพพจน์แบบไหน พอน้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ปวดไปทั้งหัวใจแทบตายขาดเธอไม่ได้ คิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป เด็กๆเห็นลักษณะอะไรที่มันเหมือนกันในคำให้การชุดนี้บ้าง
มันดูเวอร์เกินจริงค่ะ
มันดูว่าเกินจริงดูเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงแบบพูดให้มันเวอร์ไว้ก่อนใช่ไหมคะมาดูซิว่ามันเวอร์ตรงไหนบ้างในแต่ละประโยคเนาะอ่ะประโยคแรกอันไหนที่มันเวอร์เกินจริง
น้ำตามันแทบไม่มีเหลืออยู่แล้วค่ะ
น้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ใช่ไหมคะคนเราถึงจะร้องไห้มากแค่ไหนแต่น้ำตาของเราก็ไม่มีวันหมดนะคะ ถัดไปประโยคที่2ข้อความที่2ค่ะ อันไหนที่มันเวอร์
ปวดหัวใจแทบเจียนตาย
เจียนตายนะคะเจ็บหัวใจแทบจะตายอยู่แล้วขาดเธอไม่ได้ที่ปวดแทบจะตายเนี่ยเพราะว่าเป็นไงเพราะว่าขาดเธอซึ่งจริงๆแล้วการที่ไม่ได้มีใครอยู่ข้างๆมันไม่ได้ทำให้เราแบบแทบจะตายอยู่ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ ข้อความที่3ค่ะ
ใจจะขาดค่ะ
ใจจะขาดคิดถึงใจจะขาดคิดถึงใครสักคนมันไม่สามารถทำให้หัวใจเราขาดออกจากกันได้เนาะ ถัดไปประโยคสุดท้ายข้อความสุดท้าย
โลกจะแตกหรือฟ้าจะถล่ม
โลกจะแตกฟ้าจะถล่มนะคะ เธอจึงมาขอให้ฉันกลับไปเนาะคือ เวอร์มากอะโลกจะแตกได้ยังไงหรือว่าฟ้าจะถล่มลงมาถึงได้แบบมาขอให้ฉันกลับไปคืนดีด้วย นะคะอันนี้อย่างที่พวกเราบอกไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นภาพพจน์ประเภทที่ โอเวอร์นะคะกล่าวเกินจริงซึ่งการกล่าวเกินจริงนะคะเจตนาที่เขาจะพูดให้มันเวอร์เกินไปเนี่ยเป็นเพื่ออะไรคะเด็กๆทำไมต้องพูดให้มันแบบเวอร์กว่าปกติด้วย
ให้แบบมันอาจจะได้แบบแสดงอารมณ์มากๆหรือเปล่า
เพื่อ ให้รู้สึก ให้ได้รู้สึกให้ได้ feel ประมาณนี้มั้งคะ
ให้มันได้ feel ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากผลการวิเคราะห์คำให้การก็คือว่า เป็น ภาพพจน์ประเภทที่กล่าวเกินจริงซึ่งเหตุผลของการกล่าวเกินจริงเนี่ยก็เพื่อเน้นอารมณ์ความรู้สึกให้มันได้ feeling นั่นเองภาพพจน์ประเภทนี้เราจะเรียกว่าอติพจน์นะคะ ถัดไปผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายแล้วค่ะมาดูข้อความที่เป็นคำให้การของเขากัน พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง ดวงดาวทั้งท้องฟ้าต้องเสียใจ ฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหน เมฆตะโกนร้องครวญครางไฉไลยืนคอยริมทาง ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ลักษณะของมันเป็นยังไงเอ่ย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงเป็นยังไงคะ
มันดูจะแบบว่าคนมันไม่ใช่คนที่ทำ action นั้นนะ
ไม่ใช่คนที่ทำ action แสดงว่ามีการทำกิริยาอาการที่ปกติแล้ว เป็นกิริยาอาการของใคร
ของคน
นะคะแต่สิ่งที่ทำกิริยาอาการนั้นใช่คนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะมาดูตัวอย่างแรกตัวอย่างแรกใครเป็นคนทำ สิ่งที่
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์นะคะ กิริยาที่ทำคือ ยิ้มแฉ่งใช่ไหม พระอาทิตย์ปกติพระอาทิตย์ไม่ได้ยิ้มแบบคน ประโยคที่สองค่ะเด็กๆ ประโยคที่สอง ดวงดาวทั้งท้องฟ้าต้องเสียใจ สิ่งที่ทำกิริยาคือ
ดวงดาวเอ้ย ท้องดวงดาว
ดาวนะคะดวงดาวทั้งท้องฟ้าก็คือดวงดาวหมดทั้งฟ้าเลยนะคะ กิริยาที่ทำคือ
เสียใจค่ะ
ฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหน สิ่งที่ทำกิริยาคือ
นก
นกทำอะไรคะ
ถามค่ะ
ถัดไปประโยคถัดไปค่ะ สิ่งที่ทำกิริยาคือ
เมฆ
เมฆ
ไม่ทำอะไรเลย
เมฆตะโกนค่ะ
เมฆตะโกนตะโกนแล้วก็นอกจากตะโกนทำอะไรอีก
ร้องครวญคราง
สุดท้ายดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ใครเป็นคนทำกิริยา
ดวงจันทร์ค่ะ
ดวงจันทร์ทำอะไรเอ่ย
ล่องลอยและมอบความรัก
ล่องลอยและมอบความรักปกติดวงจันทร์ล่องลอยได้ไหมดวงจันทร์ลอยได้อยู่แล้วแต่มีกิริยาที่ปกติแล้วดวงจันทร์ทำไม่ได้คือ
มอบความรัก
นะคะ จะเห็นว่าทั้งตัวอย่างที่เราดูกันไปนะคะก็จะมี ประธานเนาะที่เป็นคนทำเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คนนะคะแล้วก็ทำกิริยาอาการเหมือนกับ
เหมือนกับคนค่ะ
คน
นั่นเองนะคะแบบนี้เนาะจากผลการวิเคราะห์คำให้การเนาะเราจะเห็นว่าจะมีสิ่งที่ มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะคะเราจะเห็นว่ามีทั้งแบบพระอาทิตย์ดวงดาวหรือแม้กระทั่งสัตว์ที่เป็นนกใช่ไหมคะทำกิริยาอาการเหมือนกับมนุษย์เหมือนกับคนนั่นเองซึ่งข้อที่ต้องสังเกตก็คือว่ากิริยาอาการเหล่านี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ปกติแล้วอ่ะมันไม่ทำนะคะถ้าสมมุติว่าครูบอกว่าอะไรดี แมวกินข้าวแมวกินข้าวแมวเป็นสัตว์ใช่ไหมไม่ใช่คนนะคะกินข้าวเป็นกิริยาอาการที่มนุษย์ทำเหมือนกันแต่แมวกินข้าว น่าจะยังเป็นโวหารภาพพจน์แบบยังเป็นภาพพจน์แบบนี้อยู่ไหม
ไม่น่าจะเป็นนะคะ
ไม่น่าจะเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าปกติแมวก็กินข้าว
เพราะปกติแมวก็กินข้าวอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ภาพพจน์แบบนี้เนาะเราจะเรียกว่าบุคคลวัตนั่นเองคือการที่สิ่งไม่มีชีวิตนะคะมาทำกิริยาอาการเหมือนสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์นะคะมาทำกิริยาอาการเหมือนกับคนนั่นเอง โดยที่ปกติแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำกิริยา หลังจากที่พวกเราวิเคราะห์คำให้การของผู้ต้องสงสัยไปครบทั้ง8คนแล้วนะคะเราก็จะต้องมาค้นหาความจริงกันความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะมาดูซิว่าคนร้ายตัวจริงคือใคร กลับมาดูที่เบาะแสที่โคนันได้มาตอนแรกค่ะทั้งหัวใจลอยหลุดไปทันทีที่สบตาพวกเราเดาได้ไหมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการหาตัวคนร้ายยังไงเอ่ย ทั้งหัวใจลอยหลุดไปทันที
ใช้ ใช้ภาพพจน์เดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช้ภาพพจน์เดียวกันถูกต้องนะคะคนร้ายตัวจริงเนี่ยจะให้การด้วยภาพพจน์ประเภทเดียวกัน กับในเบาะแส หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือจะต้องมาวิเคราะห์เบาะแสก่อนว่าเป็นภาพพจน์แบบไหน ทั้งหัวใจลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเป็นภาพพจน์แบบไหนเอ่ย ทั้งหัวใจเลยแค่สบตาแล้วหัวใจก็หลุดลอยออกไปเลยภาพพจน์แบบ
เกินจริง
อติพจน์หรือเปล่าคะ
จริงอติพจน์ถูกต้องนะคะกล่าวเกินจริงนั่นเอง ทีนี้ถ้าเป็นอติพจน์เพราะฉะนั้น ผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนร้ายตัวจริงก็คือ คือคนไหนเอ่ย
คือผู้หญิงผมหงอกด้านล่างค่ะ
ผู้หญิงคนข้างล่าง
เขาอาจจะทำสีผมมาหรือเปล่านะคะ
<laughs>
ที่ใช้อรรถพจน์ใช่ไหมมาดูกันว่าถูกหรือเปล่า หนึ่งสองสาม ฉันมันแค่วายร้ายแสดงว่าตอนนี้เราจับคนร้ายได้ถูกคนหรือยัง
ถูกแล้ว
ถูกค่ะ
เก่งมาก อ่ะ ทีนี้ หน้าที่ต่อไปของนักสืบเยาวชนอย่างพวกเราก็คือพอปิดคดีได้แล้วใช่ไหมคะเราจะต้องมาทำแฟ้มสรุปคดีกันซึ่งแฟ้มสรุปคดีที่ครูให้เราทำนะคะจะมีอยู่แค่2หน้าเท่านั้นเป็นใบงานที่ 1.1 นะคะเรื่องภาพพจน์ ใบงานชิ้นนี้จะมีอยู่3ตอนด้วยกันตอนแรกจะให้เราอธิบายลักษณะของภาพพจน์แต่ละประเภทนะคะตอนที่2อันนี้ให้เราหา ตัวอย่างสื่อต่างๆมาวิเคราะห์ภาพพจน์เนาะโดยสื่อที่เลือกมาเนี่ยจะเป็น จากเพลงก็ได้จาก status Facebook หรือจากมีมต่างๆอะไรก็ได้ที่เราเจอในชีวิตประจำวันของเรานะคะลองมาวิเคราะห์ดูซิว่ามันมีข้อความอะไรบ้างที่เป็นภาพพจน์และเป็นภาพพจน์ประเภทไหน อันนี้ขอ5ประเภทแล้วก็สุดท้ายนะคะให้เราเขียนซิว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสามารถ นำเรื่องภาพพจน์ไปใช้ได้ยังไงบ้าง5ข้อเช่นกันนะคะสำหรับแฟ้มสรุปคดีมอบหมายให้นำมาส่งในสัปดาห์ถัดไปเนาะ ก่อนที่จะหมดคาบเรียนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาสรุปความรู้จากคดีปริศนากันนะคะมาดูซิว่าที่เราวิเคราะห์คำให้การถอดรหัสคำให้การไปเนี่ยเราได้รับความรู้อะไรบ้างในคาบนี้นะคะ โดยครูจะให้พวกเราตอบคำถามของโคนันทั้งหมด3ข้อด้วยกันมาที่ข้อแรกนะคะ ภาพพจน์คืออะไรแล้วก็มีอะไรบ้าง อย่างแรกลองตอบครูซิว่าภาพพจน์คืออะไรความหมายของภาพพจน์น่าจะเป็นอะไร มีลักษณะยังไงเอ่ย
แบบว่าใช้คำเปรียบเทียบไม่พูดตรงๆอะไรประมาณนั้น
ใช้คำเปรียบเทียบไม่พูดตรงๆนะคะก็คือภาพพจน์จะเป็นการแบบใช้ถ้อยคำข้อความในเชิงเปรียบเทียบให้ความหมายในเชิงเปรียบเทียบใช่ไหมคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอะไรที่ เกินจากความเป็นจริงเนาะ ทีนี้ถามต่อไปว่า เปรียบเทียบแบบนี้ค่ะเพื่ออะไรทำไมเขาถึงต้องเอามาเปรียบเทียบ เพื่ออะไร
ให้ <coughs> ให้เห็นภาพชัดขึ้นป่ะคะ
ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะถูกต้องเพราะฉะนั้นภาพพจน์เนี่ยก็คือการเอาถ้อยการนำถ้อยคำต่างๆนะคะมาผูกแล้วก็แบบเปรียบเทียบกันให้เกิดความหมายในเชิงเปรียบเทียบที่อาจจะเป็นสิ่งที่แบบเกินจริงไปหน่อยนะคะเพื่อเน้นอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง ทีนี้ลองยกตัวอย่างให้ครูหน่อยที่เราเรียนไปเมื่อกี้มีภาพพจน์อะไรบ้างคะ
อุปมาค่ะ
มีอะไรอีก
อุปลักษณ์ค่ะ
อีกสักสองคำตอบ
อติพจน์
อติพจน์แล้วก็
สัทพจน์ครับ
สัทพจน์สัทพจน์คือการเลียนเสียงใช่ไหมโอเคนะคะ ถัดไปคำถามที่สองค่ะคำถามที่สองโคนันจะมีตัวอย่างมาให้เราวิเคราะห์ว่าจากตัวอย่างจากสื่ออันเนี้ยลองดูซิว่ามันน่าจะเป็นภาพพจน์แบบไหน ตัวอย่างแรกค่ะ เป็น status ของโคนันเองจ้า โอ้ฟ้าจ๋าฟ้าค่ำคืนนี้ช่วยบอกเธอทีว่าข้าคิดถึง น่าจะเป็นแบบไหนเอ่ย
อติพจน์เหรอคะ
อติพจน์ยังไม่ใช่
น่าจะเป็นบุคคลวัตหรือเปล่าคะ
บุคคลวัตถูกต้องค่ะทำไมถึงเป็นบุคคลวัตเอ่ย
เพราะว่าบอกแบบให้ฟ้าแบบช่วยบอกที
ลักษณะของบุคคลวัตก็คือการทำให้สิ่งที่ไม่ใช่คนมีกิริยาอาการเหมือนคนใช่ไหมคะกิริยาที่ทำก็คือ ให้บอกว่า บอกเธอว่า ฉันเนี่ยคิดถึงโดยสิ่งที่ทำก็คือฟ้าปกติแล้วฟ้าไม่สามารถที่จะไปบอกไปพูดกับคนได้ถูกไหมอันนี้ก็เลยเป็นบุคคลวัตนั่นเอง ถัดไปค่ะจากคุโดชินอิจิบ้าง ท้องฟ้าก็เหมือนเธอและเขาที่เราทำได้แค่มองเนาะเศร้าจุงอันนี้เป็นภาพพจน์แบบไหนเอ่ย ท้องฟ้าก็เหมือนเธอและเขา มันมีคำ
อุปมาค่ะ
ต้องเป็นอุปมาเพราะมี
เพราะว่ามีคำว่าเหมือน
คำว่าเหมือนนอกจากมีคำว่าเหมือนแล้วมันยังต้องมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะเขาเปรียบอะไรกับอะไรอะไรเหมือนอะไร
เปรียบท้องฟ้าเหมือนเธอและเขาค่ะ
ท้องฟ้าเหมือนกับเธอแล้วก็ท้องฟ้าก็เหมือนกับเขาด้วยนั่นเอง ถัดไปค่ะมาดู status ขององค์กรชุดดำนะคะเขาบอกว่าลองนับดูเม็ดทรายนั่นคือจำนวนผู้ชายที่ฉันชอบ น่ากลัวมาก อ่ะอันนี้เป็นภาพแบบ
อติพจน์ค่ะ
อติพจน์เป็นยังไงแล้วนะคะ
แบบว่าเวอร์เวอร์กล่าวเกินจริง
กล่าวเกินจริงเพื่อเน้นอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมนับดูเม็ดทรายสินั่นแหละจำนวนผู้ชายที่ฉันชอบนะคะถึงเราจะมีผู้ชายที่ชื่นชอบมากแค่ไหนมันคงไม่เท่าแบบจำนวนของเม็ดทรายละเอียดเล็กๆที่ริมหาดใช่ไหมคะอันนั้นก็เยอะเกินไปเวอร์เกินไปนั่นเอง ตัวอย่างสุดท้าย จากมีมอันนี้นะคะแม่เรียกลูก 1,000 ครั้งแต่ลูกก็ยังไม่ตื่น ประโยคนี้แม่เรียกลูก 1,000 ครั้งแต่ลูกก็ยังไม่ตื่นเป็นภาพโพสต์แบบ เป็นภาพพจน์แบบ
อติพจน์ค่ะ
ต้องค่ะเป็นอติพจน์ยังไง
เพราะว่าแบบว่าแม่เรียก1,000 ครั้งมันแบบเยอะมาก
1,000 ครั้งเยอะมากแล้วปกติแม่เรียกเรากี่ครั้งถึงตื่น
แม่ปิดแอร์แล้วก็ออกไปเลย
แล้วก็ออกไปเลยแล้วก็ตื่นเลยตื่นเพราะไม่ได้ตื่นเพราะแม่เรียกนะคะตื่นเพราะว่าร้อนเนาะ
ร้อน
โอเค ถัดไปค่ะคำถามสุดท้ายแล้วจากโคนันเนาะถามว่าภาพพจน์เนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างในชีวิตประจำวันเราใช้ภาพพจน์ในเรื่องไหนบ้างใช้ตอนไหนบ้าง ขอสักสองสามคำตอบละกัน
แต่งเพลงค่ะ
แต่งเพลงฟ้าครามชอบแต่งเพลงใช่ไหม
แมน
โอเคนะคะการแต่งเพลงเอาภาพพจน์มาช่วยในการแต่งเพลงมันทำให้เกิดประโยชน์ยังไง
มันอาจจะมีแบบความลึกซึ้งขึ้นในเนื้อเพลงค่ะ
เนื้อเพลงลึกซึ้งขึ้นกินความได้มากขึ้นเน้นความรู้สึกมากขึ้นใช่ไหมอ่ะคนอื่นค่ะนอกจาก ในเพลงแล้วแต่งเพลงฟังเพลงต่างๆเราเจอภาพพจน์ในไหนอีกในชีวิตประจำวัน
ตอนพูด คุยกัน
คุยกันเช่น
เช่นแบบว่า เธอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะไรเหมือนอะไรอย่างนี้เลย อะไรแบบเนี้ย
เหมือนอะไรอย่างนี้เลยเช่นครูเฟิร์นสวยเหมือนนางฟ้าเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอเคนะคะมีอีกไหมขออีกสักหนึ่งตัวอย่างละกันก่อนที่จะจบบทเรียนวันนี้ เราใช้ภาพพจน์ในชีวิตประจำวันยังไงอีกคะ
การ์ตูนค่ะแบบว่าดูในหนังเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ในตัวการ์ตูนในละครใช่ไหมคะพูดนั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้นะคะเราก็ปิดคดีนะคะปิดจ็อบแก๊งนักสืบเยาวชนของครูวันนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคาบถัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ะ